เป็นไงบ้างพี่แบงค์เมืองฟลอเรนซ์
ก็เป็นเมืองที่ชิลๆเนาะเน้นเดิน
การเดินทางที่สะดวกนะคะ ก็น่าจะเดิน เพราะว่าเดินถึงทั่วกับสถานที่ท่องเที่ยวเลย
ใช่ เดินไม่ไกล
ไปไหนได้เลย
จุดชมวิวเนาะ
ชมวิวเมืองเนี่ยเหรอพี่แบงค์
ใช่ ต้องขึ้นไปสูงเหมือน
พี่แบงค์เคยมาแล้วปะ
เคยมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วขึ้นไปเหนื่อยเลย
อืม
เห็นเมือง top view อ่ะ เห็น top view ของ
อืมถือว่าเป็นเมืองสวยๆ ชิลๆนะคะ ไม่วุ่นวายมาก การเดินทางที่นี่อย่างที่บอกก็คือเขาส่วนมากก็จะเดินกันอย่างเดียว หรือไม่จะมีพวกสกูตเตอร์จักรยาน
ไฟฟ้า
โหลดแอป แล้วก็จ่ายบัตรเครดิตนะคะ เดินเล่นกันได้เลย ของฝากของที่ระลึกนี่น่าจะเป็นเครื่องหนังอะไรที่แบบเป็นรูปปั้นศิลปะมีเดวิดอะไรพวกเนี้ยค่ะ
นะ ศิลปะ
มันก็เป็นเมืองออกมาไม่ไกลนะคะ กับโรมแล้วก็สามารถเที่ยวปีซ่า one day trip ได้เลย เป็นจุดศูนย์กลางที่คนจะไปเวนิสต่อ เขาก็จะมา drop พักกันที่เมืองฟลอเรนซ์เมื่อคืนก็ไป hang out กันมาพี่แบงค์
ร้านเหล้าเพียบ
เออร้านเหล้าร้านเบียร์เพียบ
ราคาเครื่องดื่มที่นี่ประมาณเท่าไหร่พี่แบงค์
ประมาณถ้าแก้วเล็กก็สามยูโร แก้วใหญ่ห้าสิบมิลก็หกยูโร